สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ครับ วันนี้กลับมาเที่ยวศูนย์หนังสือจุฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สยามสแควร์ครับ เห็นเขาว่ามีการปรับปรุงใหม่ นะฮะวันนี้ผมเดินมากับ ผู้จัดการฝ่ายไซเบอร์ ฝ่าย ไม่โชว์คุณนกพาเที่ยวหน่อยเนี่ยคุณนกครับ คุณนกสวัสดีครับคุณนกอ่านี่ผู้จัดการฝ่ายออนไลน์นะครับและโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นไรตรงนี้เป็นไรไหนแนะนำพี่หน่อย
ใหม่นะคะก็เป็นโลโก้แล้วก็อันเนี้ยค่ะเป็น ลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพ
สมเด็จพระเทพนะครับโอ้โหนี่นี่เปลี่ยนกี่เดือนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนมาตั้งแต่เดือนเราเปลี่ยนเดือนอะไรนะ
เปลี่ยนเดือนอะไรครับสวัสดีครับทุกคน พฤษภาแล้วเหรอก่อนโควิดนะฮะ
ไม่
ปรับปรุงปรับปรุงตั้งแต่
ปรับปรุงเสร็จอะ
เออนี่
มกรา
ช่วงช่วงช่วงที่ห้างเปิดอ่ะเราก็เปิดไล่เรียกกันเลย
ครับเอานะโอ้โหนี่โล่งเลยปกติ ปกติจะมี อะไรกั้นอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
โอ้โหอ่ะคุณนกนำพี่พี่หน่อย
ค่ะก็ปรับปรุง เดี๋ยวให้ให้ผู้จัดการ
เออพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยผู้จัดการผู้จัดการตรงนี้ไปไหน
น้องบุตรน้องบุตรพาทัวร์หน่อยได้ได้
อ่ะพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยพาทัวร์หน่อยครับ โอ้โหปกติผมมาเป็นแฟนคลับ
ตรงตรงนี้ก็จะปรับให้ดูโล่งขึ้น
จะโปร่งขึ้นโปร่งสะอาดตาขึ้น
ขึ้นแล้วก็ ใช้ไฟหรือว่าอะไรทำให้ร้านดูโล่งขึ้น
อ่า ครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบมุมสินค้าให้เลือกได้ง่ายขึ้น
หนังสือใหม่มาตรงไหนเมื่อก่อนหนังสือใหม่อยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะตอนนี้ก็เขาก็จะเป็นหนังสือใหม่หนังสือยอดนิยมอะไรอย่างเงี้ย
หนังสือใหม่อยู่ไหนคุณนก
หนังสือใหม่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูพวกออนไลน์จะ อันนี้ไม่ค่อยได้ลงมาครับ นี่ฮะสยามสแควร์นะครับ ด้านบนก็เป็นหนังสือต่างประเทศ นี่ฮะหนังสือใหม่ครับ
เลย
อ๋อเปลี่ยนใหม่ครับ
โปรโมชั่น ใช่ใช่
เยี่ยมเลยอ่ะช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นของ ทำร่วมกับอมรินทร์ของ Spring Book ก็มีลด
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อันนี้ให้ผู้จัดการร้านแนะนำ
เอาวิธีการพาทัวร์หน่อยเปลี่ยนตรงไหนบ้างแต่มันแต่มันดูสว่างขึ้นนะ
เปลี่ยนเยอะ แล้วเปลี่ยนตั้งแต่ภาพลักษณ์ทำให้ร้านมันกว้างขึ้น
ครับ
แล้วก็น่าเดินขึ้นความทรงความสะอาด
จริงจริงจริง
บรรยากาศอะไรเนี้ย แล้วก็จะมีฝั่งสวนสาธารณะให้เรา อย่างน้อยก็คลายเครียดอ่ะ ไม่ใช่เพราะมีแต่ตึกบาง
อ๋อตรงนี้จะสว่างขึ้น
เห็นไหม ใช่ใช่เห็นไหม
อ่ามีสวนขึ้นนะดูเด็กๆถ้าอ่านหนังสือตรงนู้น
ใช่ หนังสือก็จะเป็นมุมเดิมเนี่ยเราก็จัดเป็น pattern ว่า อันนี้หมวด แต่ละหมวดมันก็จะมีของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อ่ะจิตวิทยาอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่จิตวิทยาอยู่ตรงนี้ครับ
หนังสือเรียนเด็ก
อันนี้เป็นคู่มือเตรียมสอบของทั้งมัธยมต้นมัธยมปลาย
นี่ ข้อมูลเตรียมสอบอยู่ทางนี้ฮะ
แล้วก็สอบเข้าทำงานสอบเข้าปริญญาโท
ภาษาอังกฤษ
ทุกอย่างทั้งหมด
อยู่ข้างบนเหมือนเดิม
ภาษาอังกฤษถ้าเป็นหนังสือเทคอยู่ข้างบนเหมือนเดิมแต่ถ้าภาษาอังกฤษที่เป็นติดในประเทศหนังสือภาษาไทยจะอยู่โซนข้างล่าง
ครับ อ่า ครับ อยากให้ไปดูร้านกาแฟหน่อย
อ่า
โอเค
ที่บอกทำใหม่ฮะ
ค่ะ
ร้านกาแฟจะมีทางทางขึ้นอยู่สองฝั่งก็จะขึ้น
อ่าอันนี้เหมือนเดิมการตลาดนี่เหมือนเดิมบริหารธุรกิจเหมือนเดิม
ใช่ใช่เหมือนเดิมครับ
คอมพิวเตอร์อยู่ทางนี้นะฮะ
ครับผม
ปกติเมื่อก่อนที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีหนังสือแนะนำใหม่ตรงนี้
ใช่แต่ก่อนมันจะมีโต๊ะ
อ่ามันจะมีกองอยู่ตรงนี้
เราเปลี่ยนเป็นอยู่โซนข้างหน้าแทน
อ๋อครับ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 
ให้มัน ให้มาเพื่ออันเจอปะทะกองหนังสือเลย
ฮะฮะฮะ เออมีกาแฟแล้วกาแฟอยู่นู่น
อ่า ใช่นี่จะเป็นหมู่ร้านกาแฟเข้าช่องนี้ก็ได้ค่ะ
เออเออเออไปไปไป
ตรงนี้ ร้านกาแฟใช้ชื่อว่าจุฬาบุ๊คคลับ
ครับผม
แล้วก็ใช้ตัวโลโก้เป็นรอจุฬา ทำให้
โทษนะครับโทษครับผม
ตรงนี้จะเป็นบันไดที่เรา สร้างมา support สำหรับมุมนี้ เป็นบันไดเวียนขึ้น
คนรู้กันเยอะหรือหรือยังฮะเนี่ย
ก็ลูกค้ามาใช้บริการปุ๊บแล้วก็แนะนำก็รู้กันเยอะแล้วครับผม
เริ่มเริ่มมาแล้วเออ ใช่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 มานั่งข้างบนโอ้โห แล้วมองลงไปสวยนะ ฮะคุณนกขา
ก็จะเห็นเป็นวิวของ
สวยสวย
เออใช
หนังสื
่
เป็นไงมองไปถึงหน้าบ้านเลย
อแล้วก็ จะเห็นคนอ่านในในหลายรูปแบบ
เออโอ้โห
เอ่อ ถ้ามองไปด้านนู้นก็จะเห็นมุมสวน
อ่ะวันนี้เห็นสวนนะครับ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบปีก่อน ยี่สิบปีก่อนตรงนี้เป็นห้องทำงานของไซเบอร์ออนไลน์ใช่ไหม
ห้องประชุม ห้องประชุม
ห้องประชุมเออเมื่อก่อนเป็นห้องประชุม
ใช่ห้องประชุม
แล้วก็มันจะเดินไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าเดินไปก็จะทะลุอ่าหนังสือภาษาอังกฤษ
ใช่ ถูกต้องครับแล้วมันจะตันด้วยท่อแอร์เราเอาท่อแอร์ออก
ยี่
เอสเปรสโซ่เย็นค่ะ
ทิ้งหมด
ไม่น่าเชื่อว่าพี่เป็นพี่เป็นแฟนคลับมายี่สิบสามปีนะ
เนี่ยน้องก็นั่งทำงานได้
ว้าว อ่านี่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 ดูวิว
ชิวๆมุมแรงบันดาลใจ
ครับอันนี้เรียกว่ามุมอะไรครับแรงบันดาลใจเหรอ
มุมอะไรนะคุณพี่
มุม inspiration ค่ะ
อ๋อมุม inspiration
อ่านี่ กระจกใสเลยมุมนี้
แต่อันนี้เป็นความ
นั่นเป็นคณะเภสัชเนาะ
ใช่นะคณะเภสัช
คณะเภสัชครับ
มันจะเป็นสวนสาธารณะ
ครับอ่านั่งกันหน่อยนั่งกันหน่อย แล้วตรงนี้มีอะไรขายบ้าง
อันนี้จะแนะนำให้แนะนำเมนูดีกว่าเนาะ
สวัสดีค่ะ มีเมนูอะไรบ้างคะ
ถ้าทานเป็นกาแฟแนะนำรอเอ็กซ์ต้าค่ะ ถ้ารอจุฬาเอ็กซ์ต้าเป็นกาแฟรสชาติเข้มข้นหวานมันค่ะ เป็น signature ของที่ร้าน
รอจุฬาเอ็กซ์ตร้าอ่ะเอามาลองหน่อยค่ะ เอาเย็นนะคะ
ได้
อื
เป็นสินค้าที่ระลึกคือ
ม
สนใจเกี่ยวกับการดื่มก็มี
โอ้โหนี่เป็นแบรนด์เลยนะ
ค่ะ
เป็นแบรนด์มหาลัยเลยครับ
สกรีน
สุดยอดมากอ่ะ
สกรีนฟอนต์โลโก้
ตัวไหนที่มันย่อได้อันนี้ใช่ไหมที่เก็บได้
เอ๊ะ
สวยเลย เป็นคอลเลกชัน
ใช่ตัวนี้ตัวนี้มูฟได้
เป็นมันมูฟยังไง
นี่คือร้านกาแฟมาในมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศไทย อ๋อ
มันพับเก็บได้
ครับ
มันพับเก็บแล้วพกพาได้อันเนี้ยค่ะ
แพงหมาเนี่ยอันนี้ ไม่ต้องซื้อสตาร์บัคมาซื้อเนี่ยเดินขยับเข้ามาหน่อยหนึ่ง
ที่เป็น หนังสือของ
อันนี้ของเพียวสาร
เพียสันก็
อ่ะ
เราจำหน่าย
คือหนังสือที่เราจำหน่ายเอง
ครับทีนี้
เราต้องเป็นตัวแทนเขา
ตัวแทนประเทศไทยจะเป็นเรา
เดี๋ยว ทีนี้ก็คือร้านกาแฟเนี่ยเราเอาหนังสือขึ้นมาอ่านได้ปะ
ได้
ได้ได้หนังสือขึ้นมาอ่านได้ด้วยนะครับ
ได้ อ่า
มารีวิวก่อนที่ตัดสินใจซื้อ
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ฮะ นี่เดินทะลุ
เป็นเป็นหมาแล้วก็มาช่วยอุดหนุนร้านกาแฟด้วย
ทางภาษาอังกฤษ เป็นอะไรที่สุดยอดมากอะดูดิ
อันนี้ก็มือสอบน้อง
อันนี้ก็จะเป็น น้องน้องคู่มือ
อืม
ๆว่าเราโมจากชั้นสิบสี่มาไงก็เลยต้อง
ใช่
ใช่มาก่อนอยู่ชั้นสิบสี่
กาแฟข้างล่างแทน
แอร์ที่นี่เย็นกว่า
โอ้เพื่อนๆครับพอ พอปรับเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย ดูสว่าง มากขึ้นนะครับแล้วก็เห็นหนังสือ ละลานตาไปหมดเลยแล้วก็การ เดินขึ้นเดินลงเชื่อมโยงเนี่ยง่ายขึ้นเพราะปกติถ้าสมมุติเราเดินขึ้นทางนู้น เวลาผมมาถึงศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ยผมก็จะเดินไปชั้น ผมจะไปเดินดูตรงไอ้หนังสือใหม่ก่อน พอหนังสือใหม่เสร็จปั๊บผมจะเดินมาที่ชั้นต่างประเทศฮะเดินชั้นต่างประเทศปุ๊บก็จะมาหยุดตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ยเป็นที่สุดท้าย แล้วก็จะเดินย้อนกลับไปนะฮะทีนี้ พอมีกาแฟปุ๊บสะดวกขึ้นครับโอ้โห เลยครับเพื่อนๆแวะเข้ามาเลยครับ มาเที่ยวสยามสแควร์นะครับก็ มาที่ศูนย์หนังสือจุฬาหาหนังสือหนังสือ มาดื่มกาแฟที่นี่ได้ครับผมนี่ฮะ
อย่าเคยได้ยินไหมแคปชั่นเนี้ยแฮชแท็กอย่าหาทำ
อ่าเพื่อนๆครับนี่คือกาแฟเป็น signature ที่นี่นะฮะ เล็กลอจุฬาเอ็กซ์ตร้านะฮะ แก้วละห้าสิบห้าบาท
อร่อยเหรอ
หวานมัน ก็นั่งสบายดีนะฮะ เปลี่ยนจาก Starbucks เดินเข้ามานิดนึง แล้วก็มานั่งทานกาแฟ ที่ลอจุฬาบุ๊คคลับครับนี่ฮะ
เป็นร้านค่ะ
จุฬาบุ๊คคลับจะได้บรรยากาศแบบผมเลย
เวลาเราเดินเอาโลโก้มา
หนังสือแปล โจไบเดนมาไวมากเลยนะครับเนี่ย มาแล้วฮะ หนังสือการเมืองรัฐศาสตร์ เดี๋ยวนี้ มาดูหมวดศาสนาครับ สมัยก่อนมาศูนย์หนังสือจุฬาเนี่ย ผมก็จะมาดูในหมวดธุรกิจ หมวดคอมพิวเตอร์นะครับ ไวมากขึ้น อยู่ในหมวดของศาสนาครับ แล้วก็ เป็นพวก ประวัติศาสตร์ ด้านนี้เป็นจิตวิทยาครับ น่าสนใจมาก มีหลายเล่มที่ผมชอบเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู ด้านบน ด้านบนนี้ก็เป็นหนังสือต่างประเทศครับ หนังสือภาษาอังกฤษ สมัยก่อนจะมีหนังสือแนะนำด้านข้างตรงนี้ ด้านข้าง เนี่ย หนังสือต่างประเทศเยอะแยะเลย นี่ครับ เดี๋ยวมาด้านนี้ก็จะมีมุมนึงฮะ แล้วเราก็สามารถมองไปได้ นู่นร้านกาแฟอยู่นู้นครับ แล้วก็มองไปโอ้โหกว้างขวางจริงๆ เดินลงมาข้างล่าง ด้านนี้ก็จะเป็น กระเป๋าเครื่องเขียน ของที่ระลึกครับปากกา นี่ฮะ สมุดดินสอเพียบ นี่ผมชอบสมุดอย่างเงี้ยฮะ สิบบาท นี่ฮะซื้อสมุดไปจด ปากกา ที่เป็นของจุฬา
ค่ะ
สีแดงมีไหมคะ
อ๋อน้ำหมึกเหรอ หรือว่าตัวดำน้ำหมึกสีแดงเลยไม่มีค่ะ
ใช่ เอามีแต่สีฮะ
เป็นน้ำเงิน
โอเคด้ามเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ สี่บาท
โอเคอันนี้แปดบาทห้าบาทอ่ะ
ห้าบาทค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ครับเพื่อนๆครับก็หลังจากมาเดินทัวร์ ศูนย์หนังสือจุฬาที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับได้มาสองเล่มฮะ ได้มาสองเล่มได้ในใน ฉบับรัชกาลที่หกหนึ่งเล่มนะครับนี่ฮะ แล้วก็ได้อภิธรรมใครว่ายากนี่ฮะ แล้วก็สมุด สองเล่ม ปากกาครับนี่ฮะ ก็เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดมาที่ สยามสแควร์นะครับก็เชิญชวนมา อ่านหนังสือดื่มกาแฟที่ศูนย์หนังสือจุฬาสยามสแควร์นะครับ ปรับใหม่แล้วโห น่านั่งน่าช้อปปิ้งหนังสือมากครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ